ผู้ชมคะอันนี้เป็นปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่เขาบุกไปค้นบ้านเช่าอยู่ย่านลาดพร้าวนะคะจับคนจีนได้3คน
ครับ
ปรากฏว่าทั้ง3คนนี้มาเช่าบ้านเพื่อทำเป็นฐานคอลเซ็นเตอร์เอาไว้หลอกเหยื่อชาวต่างชาตินี่ค่ะท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมนะคะผู้
ครับ
บัญชาการตำรวจนครบาลนำทีมตำรวจปฏิบัติการแล้วก็เอาหมายค้นจากศาลอาญาไปตรวจค้นบ้านเช่าลักษณะบ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นค่ะอยู่ซอยลาดพร้าวซอย3พอเข้าไปปั๊บนี่โอ้โหดูสิคะ
โอ้โห
เรียงรายเต็มไปหมดเลยนั่นคือพวกอุปกรณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์คือพวกซิมบ็อกซ์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ชุดคอมพิวเตอร์คือมองเข้าไปอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบบ้านให้เล่นเกมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เล่นเกมแต่จริงๆคือกำลังใช้ประเทศไทยเราเนี่ยหลอกคนอื่นอยู่
ถูกต้องจากการเข้าตรวจค้นพบผู้ต้องหาชาวจีน3คนค่ะถูกจับกุมนั่งอยู่ที่ด้านหน้าบ้านนะคะมีนายจางไห่หลงอายุ38ปีนายหลิวชุนหญิงอายุ29ปีแล้วก็นายอู่เจ้อเฉียงอายุ32ปีในบ้านเนี่ยสามารถตรวจยึดของกลาง7รายการอย่างที่บอกมีทั้งอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์มีชุดคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กอย่างละ4ชุดโทรศัพท์มือถือเรียงกันเลยค่ะ29เครื่อง
โอ้โห
เราเตอร์อีก5เครื่องแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆนี่เป็นฐานย่อมๆเหมือนกันนะคะ
ครับ
งานนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองผ่านล่ามภาษาจีนนายจางเขาอ้างบอกว่าเขามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแต่ที่มาอยู่บ้านหลังเนี้ยเพราะต้องใช้เป็นที่พักอาศัยเฉยๆไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบ้านเลย
อ้าวแล้วอุปกรณ์ที่วางอยู่ในบ้านล่ะครับ
แต่เดินเข้าไปก็เห็นเลยนะคะ
ใช่ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่วางในบ้านแต่เนี่ยอุปกรณ์อยู่ในบ้านคุณครับ
และข้อมูลเหล่านี้มันขัดแย้งกับที่ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเขาให้ข้อมูลบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้มีการสลับสับเปลี่ยนเหมือนหมุนเวียนกันมาเข้าเวรกันมาเป็นวงรอบจะไม่ซ้ำหน้าเดิมแต่จะมีหนึ่งคนที่อยู่หลังนี้เป็นประจำก็คือนายจางเนี่ยแหละส่วนผู้ต้องหาอีก2คนเดินทางมาจากกัมพูชาเข้ามาไทยตั้งแต่1ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ คุณผู้ชมฟังนะพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้คุณผู้ชมทางคดีเนี่ยเขาพบว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้จะตั้งตัวเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับเหยื่อที่ถูก call center หลอกลวง และเขาจะเลือกเป้าหมายเป็นคนจีนคนสเปนคนอังกฤษนะครับแล้วอ้างว่าเดี๋ยวจะให้คำปรึกษาฟรีนะ
ค่ะ
จนกว่าคดีที่คุณถูกหลอกจาก call center เนี่ยจะเสร็จสิ้นถึงจะคิดค่าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้รับการปรึกษาจริงๆนะครับเพราะซ้ำเติมเหยื่อด้วยการที่ดูเครื่องมือนู่นนี่นั่นเสร็จสับปั๊บก็หลอกเหมือนหลอกลักษณะซ้ำสอง
ค่ะ
หลอกว่าจะปรึกษานู่นปรึกษานี่สุดท้ายก็หลอกเขาอีกรอบหนึ่งนะครับลักษณะหลอกลวงซ้ำที่สำคัญเมื่อตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายพบว่ามีการบันทึกไว้ตั้งแต่ตุลาคมปี67กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เริ่มเข้ามาเช่าบ้านใช่ไหมครับเดือนแรกที่เข้ามาอยู่ เขามีรายรับถึง2ล้านหยวน
โอ้โห
ถ้าคิดเป็นเงินไทยคือ10ล้านบาทต่อเดือนครับ เดี๋ยวตำรวจบอกขอขยายผลหาบุคคลอื่นๆที่น่าจะเกี่ยวข้องเพิ่มเติมครับ
ประมาณ2ล้านหยวนที่เขาเขียนเป็นรายรับนะ2ล้านหยวนก็ประมาณคูณ5ก็ประมาณ10ล้าน ในเดือนแรกของที่เข้ามานะครับแล้วก็มีการลงเป็นรายรับทุกๆเดือน นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการจ่ายให้กับพนักงาน ในรายการที่ตรวจพบ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเขาเปลี่ยนหน้ากันมาอาจจะมีรายอื่นอีกที่เป็นวงรอบมานะครับเดี๋ยวขอขยายผล
ทีนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถาม
ครับ
เอ๊ะ แล้วกลุ่มคนจีนเหล่านี้เขาเช่าบ้านได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมคะ พฤติกรรมคือไปจ้างผู้หญิงคนไทยทำสัญญาเช่าบ้าน ตั้งแต่ปี 2567 แล้วก็จ่ายค่าเช่าเดือนละ 30,000 บาท ก่อนจะให้หญิงชาวไทยคนนี้ทำสัญญาเช่าปลอมขึ้นมาอีกฉบับหนึ่ง อำพรางข้อมูลให้ไปเปิดใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยได้
ครับ
เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลส่วนนี้เพิ่มเติมหญิงคนไทยคนนี้อยู่ไหนใช่ไหมคะ ส่วนผู้ต้องหาทั้ง3เนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาความผิดฐานนำเข้าทำและมีเครื่องวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษคือจำคุก 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็จะดำเนินการตามพรบกรมศุลกากรที่เกี่ยวข้องค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ